วิธีการทางตุนนักโบกทาสอนวิธีกาบริษัทเป็นนักโลกเหมือนกัน,น,น,นวิธีการท่านไปเทีาาทา่ยวกรรมฐานในที่ต่างๆว่างแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้น,นตามตาตามเขาลำเนาไปรูอจากขาดกคลนไม่สนใจมันจะทั้งหน้าทั้งตาเข้าสู่แนวรลเพื่อฆ่าวิเลศซึ่งเป็นตัวก่อปวนตัวทาลายจิตใจของสัตว์โลกไม่มีอะไรที่จะเป็นไพร่ได้แดงเป็นไพร่ เอกภัน,น้อยภัยใหญ่ภโตภยรอบด้านมีจากอีกนี้ทั้งนั้นเ่ยพิจารณาเป็นสติจกรัมความสามถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็มีกิเลสต,ต,ต่างคนต่างมีเเมื่อต่างคนต่างมีต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดเลยจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาดของสดของแห้งที่เรานำมารับทานให้เป็นประโยชน์ใจกา ใจนี่มันร้อนต่างคนต่างมีสาสตระจามาโลกโลกมันก็ร้อนนี่พระพุทธเจ้าต่างสอนเป็นนักโลกอืแร่งมาตั้งแต่วพ่ระพุทธเจ้าทรงทำเงินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็นาวิธีการดำนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้นมาสั่งสอนสัตว์โลกโดยลำดับลำดับ ผู้ดใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็รับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไ,ไปนี่ถอดถอนแย่ไปไม่รอดจอดจมนี่ผู้ดใดเชื่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลาดาบลาบาบพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ทาประโยชน์แก่โลกมากมายก,กายกองจนคนานนับไม่ได้เลยที่ทสอใจะโลกให้ พ้นไปได้โดยลำดับลำดับในปัจจุบันที่ท่านยังทรงประชนอยู่ก็มีจำนวนมากมายอพจากนั้นเาววิยัาเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงามเป็นบรรดาผู้นับถือรอรบเท่านได้ดำเนินปฏิบัติตามอย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปฏิพานนานไปแล้วนั้นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิด คือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปริพานนานไปนานแล้วนั้นไปตามการตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปริพันธานานแล้วเหมือนกับรื้อขนเอา,าศาสนธรรมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลมีเหลือตั้งแต่ชื่อคำพีใบลานเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะนั้นแปลว่าเป็นความผิด ถ้าพิ่อย่างนั้นความที่พระองค์จะนิพพาณอะไประทานพระวาดไว้กับพระอนุนความที่พระอนุนประทุนถามท่านหมดพระองค์ปะนิพานนานนิพพานไปแล้วนานเท่าไรมาผลนิพพาณนจะิ้เข็ดทิ้งสนิทหมดเข็ดหมดสมัยผู้ธรรมาสางเราก็ว่าพระอนุนท่านรู้สึกว่าท่านท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระอนุนถามมาทําไม เพราะว่าทั้งหมดที่เราถาคดมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นเราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใครไปทั้งสิ้นนอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำนั้นเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่องของผู้ปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนจะทำยังมีอยู่พระอรหันต์ละสิ้นจากโลกอน,นุญาตสงสยัยนะ ทำนินายนั่นแหละจะเป็นครูปราจำแทนเราถากเมื่อเราปนิพานไปแล้วน,น,นี่เป็นหลักสำคัญฉะนั้นการปฏิพานจึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคลนิพานที่พระองค์จะทรงรู้ถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกันศาสนาเร่วงไปนานแล้วมรรคลนิพานธ์หมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาลร่วงไปไหนพระว่าดมีอยู่ทุกบทกบทุกบาท เรยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้วความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นท่านเป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามอะไรที่บกพร่องเพราะการปฏิพานของบุรธจธ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองเมื่อปฏิพานไปแล้วก็หมดพุทธาระในส่วนนั้นหมดไปผู้ีิจคดในลาประโยชน์ ในระยะที่พระองค์ทรงระชนอยู่ก็กเป็นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่พราะว่าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพืดด่อมรรคผลนิพพานโดยโตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัยม,มันเบื้องต้นก็ได้ผูดถึงหนึ่งนักรบพระพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกท่านเยี่ยมไม่มีใครบอกทางไม่มีคนมาวิธีที่จะรบกับกิเลสอาสวะทั้งหมด ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าเสียงผูกมันเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความดุ่มดาวเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติทําก็ไม่เคยรู้ไปเห็นพอเมดุ่ดาวไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้องจนกระทั่ง,งนออในสมัะกิเลสออกหมดในท่ไทยแล้วก็นำอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้นมาสั่งสอนโลกโดยลำหนักลำหนักคือเชื่อพระองค์ท่าน ก,ก่อเสตุสมงเดนะผลมรตามสเสด็จทันพระองค์นั้นก็ประทานพระโอวาทเอาไว้ในคูด่ดำเนินปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ปรากฏว่าทำบดใดบกพร่องสำคัญท,ที่สุดก็คือลัชมาปฏิปฏาัานี่เป็นทางดำเนินโดยตรงวนพระสูตรนั่นพระสูตรนี้ทึ่งนกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเพื่อเตอน,นใจของเรา เป็นแขน,แนงแขน,แนงไปแต่ส่วนสําคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อมาผลิพันธ์รวนๆแล้วก็ได้แจ่สมาธิปีสมาสังกปรถถจนกระทั่งสมาสมาธินี้เคลื่อนข้าไปไม่ได้อันนี้เพราะนี้เป็นทางโดยาำน,นินโดยตรงใครจะไปตัดรัดให้าขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้จะไปยืดยือ้อ,อยิ่งกว่านี้ขยายออกไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จำเพาะ เหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะหรือไม่มีกิเลสตัวใดชนิดใดที่เป็นอ,อำนาจไปจากมรรคที่พร้อมแล้วด้วยมัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสำคัญแล้วคำว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดนะความเฉลียวฉลาดนั่นแหละเป็นเรื่องที่จะชนะกิเลสได้ เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดระแบบหนึ่งของมันระเบียบถูกมัดสัตว์โลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก่สิ่งที่ถูกมัดนั้นออกจากจิตใจของสัตว์โลกนี่มาที่ดิสัมมาสังกัปปุสองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตสัมมาอาอเวสัมมามญมุสัมมาสติสัมมาสมาธินี่เป็นองค์ประกอบก็โดยลำดับหน่อย มีเป็นธรรมจาเป็นอย่างนี้แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีอะไรบกพร่องถ้ามักคือข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในรายใดใ,ใ,ในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางนํางนลของตนบกพร่องทางมัชฌิมาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาผู้นั้นชื่อว่าดํานวนทางโดยถูกต้องแต่ถึงจุดที่หมายไมน่นานไม่มีทางปิดทางแน่ คือทางมัชฌิมานี้เท่านั้นงนั้นเอาแน่ไม่ได้มีเป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านกระดาเนินอย่างนี้คมรู้จงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แจกสารโลกก็ประทานแบบเดียวกันผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ทำคือมัชฌิมานี้เป็นธรรทมที่เหมาะสมอย่างยิง่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิบัานนี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจ กับทมนี้นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสมาธิคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวกิเลสมันอยู่รอบใจปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวกิเลสอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวกิเลสออกไปตีแผ่อำน,นาจกายขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมาเลกอุบายแยบพาของตอนมันสลัดตัดทิ้เกียจประเภทนั้น ออกได้โดยลําดับลำดับไม่ให้ไอะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตามสติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมากในการดําเนินมาแล้วอะไรที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเรื่องมนูของกิเลสคืออะไรก็เคยิอธิบายมาแล้วเราควรจะทราบ เครื่องมือของจิเใจก็คือพวกสังขารพวกนี่ความคิดความตึงแบบนี้เนี่ยเป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่องเป็นเครื่องมือของจิตลสเราอันนี้เราไปใช้ไปตึงไปคิดไปแต่งไป่สําคันนั่นหมายถึงนั้นเป็นนั่นถึงนี้เป็นนี้ิ่งนั่นว่าดีิ่งนี้ว่าชั่วนว่าไปนั่นกิเลสนี่เรา็เพรคล้อยตามหลงตามหลงตามหลงตามจิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้าความทุกข์ความทรมานทางจิตใจเนี่ย ฉพราะนั้นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสกำลังไปเศษสันขึ้นมาปัญญาไปทําลายความเสษสรรนั้นให้ลงสู่หลักความกินความกินเพราะความกินคือธรรมความแปลความปลอมนี้คือเรื่องของกิเลสแยกแยกให้มันเห็นลงตามความกินเช่นมาสาัตว์มาบุคคลอะารเป็นสัตว์ลไรเป็นบุคคลมันเกิดเรื่องอะไรนี่อะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้รู้ถ้าเราเป็นสัตว์เป็นบุคคลข้ามว่าบุคข้ามว่าคนไม่ญิงไม่ชายมีอะไรกิเลอ,อาชวะ มันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามว่ากีรังท้าวรว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างน,นี้มันว่าไปอะไรๆมีค่าไปหมดเรื่องของเกเลตที่จะให้คนหลงค่ายตามไม่ล่มจมตามมันมันก็มีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรๆก็ตามว่ามีค่าไปหมดมเราที่ไม่ได้ใช้โมกิดรัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามไปเรื่อยๆนะ มีแต่ความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจมีเพราะอํานาจของความเชื่อในยิงเลสเพราะตามยิ่เลสกนิพนญ,ญาจังต้องตามพิจารณ yeah, yeah. าแยกแยกอ้าวยกตัวอย่างเช่นกับคนอะไรเป็นคนมีอะไรบ้างถึงเรียวกว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมด้วยเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคนหาเงื่อนกระดูกส่วนใดนสมุน,นี่หรือเป็นคนเลื่อไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความจริงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญา ผมก็เรียกว่าผมเนี้ยเป็นชื่อของผมอันนี้แค่นี้มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคนนะจะรวมกันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกใคมันเห็นชัดเจนให้ปัญญาจนกระทั่งถึงความแตกความสลางของมันสลางไปแล้วมันจะเป็นคนไหนอีกเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันจะเป็นดินเป็นน้าเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประทุมกันอยู่นี่มันก็ เป็นตามธรรมชาติของมันที่านาแยกแยะลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามามจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปพ้องกับสิ่งไหนล่ะอันนั้นเป็นนั้นนี่เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ยปัญญามันอย่างทราบชันไปแล้วอีกก,ก,ออก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาเรื่องหน้าของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสค,คือความผูกมัด คือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดเถื่อก็ยึดรักก็ยึดชังก็ยึดเลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นตัวกิเลสไม่ถอยหลังนี่แต่ยึดยึดลงทั้หลายก็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาให้กิเลสพาให้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมลงไปเรื่อยๆเพราะกิเลสหยอบย่ำทำลายง่าเหื่วปัญญาได้ ฝุกค้นลงไปงให้ถึงหลักฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดิกขึ้นมาดิกขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเดียดยี่นทำลายดิยกขึ้นมาดิกขึ้นมา,น,านั่นนี่เดี๋ยวเรียนหลักความจริทงทำาคือความจริงสอนตามความจริงผพ้พิจารณากพิจารณาเห็นตามความจริงเห็นอย่างท่านอยู่ที่อยู่ในป่าในเขามีความทุกข์ความลำบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจทา่านไปพิจารณาในฐานที่เหมาะสมเช่นนั้น เพื่อจะแก้ไขที่เลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเยวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอางื่นไรนจ่รุ่นเรืง่งงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่ามีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยโดยไม่มีรสคืาตโดยมีความดึงดูดไม่มีความพอใจแล้วมันทําไปไม่ได้ไม่ว่าง,งานโลกไม่ว่าง,งานทางธรรมงานทางโลกก็ทํามันไม่ตลอดเหมือนกันคายโดยบังคับจิตใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่าง,งานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทางาน แม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่ไม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจำจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้ย่งไงคนเราไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้อารับทานก็ไม่มีรถมีาติอะไรเลยบังคับให้รับทานอะไรมันจะถูกบังคับทั้งหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครจะที่จะพอใจจะทํานี่จะถูกบังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้ส่งนั้นต้องล้มละลายงานการทัางหายต้องล้มละลาย แต่นี่เพราะเหตุไห่โลกจึงเป็นโลกงานจึงเป็นการเป็นงานก็เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่อนนงมือดูพาให้ทำถึงทำถึงยากละมาก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทาต้องบังคับจะทำเมื่อทำลงไปแล้วผลที่ถึงได้นับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจักษ์กับใจก็ให้เกิดความดื่มดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจ การง,งานทั้งหลายไม่ว่ากินเล็กกิ้นใหญ่กิ้นอะ,อะไรมันสาเร็จไปได้ด้วยอํานาจนของความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทั้งเหตุทั้งผลแล้วความอุตสาหพยายามมันเป็นมาเองน,นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถบมีชาติมีเครื่องบุญดูดให้พาให้ทําให้เป็นให้ไปมันถึงเต็นไปมันถึงทำนี่ย่นแยกมาทางเรื่องงานของศาสนางานแจ้กิเลสอาสวะงานบําเร็ญคุณงานความดีมันก็มีรถบมีชาติเช่นเดียวกันเห็นการทาทาน ทานของเราจะหมดไปเพียงไรก็าตามเราก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายช่นประจักอยู่นี่นลดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลําบากลําบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินมาได้กินอิ่มน,น้ำทั้งน้น,นก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเป็นการกระทบกระเทือน ร่างกายใจใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่เวื่เราเสียสละให้เขาเราจะให้ข้าวให้น้ำก็ตามให้ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามให้เงินให้ทองก็ตามให้ขนมขนมก็ตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขาหลุดจากมือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดเท่าไรก็หมดไปเพราะความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสีย ไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอุรัศความถูกตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชดัดนี่ผลอย่างการให้ทานก็มันก็เห็นจะชัดอย่างนี้เพราะฉะนั้นทานจริงๆเสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลแต่ตามหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้วเรื่องการสงเคราะห์ซึ่งกละกันนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจริงจะหมดไปนี่ถ้าเรื่องเรื่องรกษาสีลก็เหมือนกัน ศีลเป็นยังไงทาความระเบียนให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียนเบียนใครอันใดที่ขัดข้องต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายแก่สมแก่สมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความจริงของกาและกันรู้จิตด,ด้วยใจซึ่งก,ากาันและกันนี้มันก็ทํากันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าศีลประเภทใดมีความเย็นนี่ มันพอใจรักษาสีลถึงจะรักษายากมันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยูนี้ชัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจของเราเราไม่ก่อความเดือดร้อนแก่บผู้ใดไม่เดือดเดือนใครไม่ฆ่าไม่ทําลายใครไม่ชกไม่รักไม่กลนไม่สะดมมุงใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอาเราอยู่ด้วยความภูมิใจอย่างนี้เพราะสีลของเรานี่เราก็พอใจรักษาการภาวนาเราพูดถึงเรื่องการภาวนา งานภาวนา,า,นาถึงจะทุกข์จะลำบากก็เราทํางานเนี่ยเพราะ่าตัวมันเสนียดันรายอยู่ภายในจิตใจของเราเหมือนกัวสัวร้ายซึ่มีภายในใจข้ารียกิเลสมันหลายประเภทความโลภก,ก็เป็นสัวร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสียร้ายตัวหนึ่งสัวร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นสัวร้าย,ากกายตัวหนึ่งแต่แขนลงไปเป็นลูกเป็นหลานของสัวร้ายทั้งนั้นเรื่มแรกตั้งแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นแหละเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัวใจของสัตว์โลกนี่เป็นอาหาร ขีดอยู่งั่นกัดอยู่นั่นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพภายในจิตใจถ้ามากกว่าน,นั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอยีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงนี่เหี่ยสัวร,ร้ายมันมีภายในใจการแก้ไขการทําลายสัวร,ร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องมีงามนี่นยกที่นารยาดูแล้วทําไมจะไม่พอใจคนเราอ่าทุกข์ก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็น อาชลพิษเป็นสวอร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้วเราจะเลี้ยงมันไว้ทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทาลายความเบียเดเบียนคอยคยุ่งแย่ก่อบครจิตใจของเราให้ชอบทํำขุนมมยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้หึเงเรื่องนีตั้งแต่เสือร้ายนเข้าไปทาลายภายจในจิตใจการทำภาวนาเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะ ทำลายเสือไล่นี่ราปตามเสือไล่นี่ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หล,ลานมันไปเพื่อบ้านเมืองขึ้หมาทั้งจิตใจเราจะได้รับความร่มเย็นไม่สูกทําไมเราจะไม่พอใจทํานี่แหละสากะยะบุตรพุทธกินรถพุทธกินรถคือบุริษัทของระพุดธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตตธรรมต่อการเป็นทานเป็นศีนเป็นภาวนาเพราะเหตุผลอย่างนี้เองทอ่านถึงทำเอาทุกก็ทุกตายก็ตายเมื่อเข้าไปสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะเอาตายก็ตายนี่ มีเราเข้าสู่สงครามเพื่อแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นเสือร้ายหรือเป็นปัจจามิตันสําคัญที่มันคมมอยทำลายจิตใจเรามาตลอดมีเราพอได้สติสตังและมีเครื่องสะตราวุธได้จัดธรรมเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้สู้ด้วยวิทที่ต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียว กิเลสมันจะมีมากมาจากที่ไหนมามากมายเพียงไหนก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมกิเลสมีแต่การทำลายกิเลสโดยลำดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่ไหนตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่ก็ฆ่ากิเลสนอนอยู่ก็ฆ่ากิเลสกิเลสตายเกินอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมูหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้นกิเลสก็ตายไปหมดอ้าเข้าทานกลมก็ไปฆ่าอยู่ กองนาเนรนาสังกมเข้าป่าเขาฆ่ากิเลสอยู่นั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหากุศลาธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสมันฆ่าย่ายจะตายไปแต่ต้องไปหานิมนต์พรามาคุชราธรรมากุศลาธรรมายุ่งไปยุ่งง่ายลําบากก็แาบเนี่ยฆ่าตัวพิษตภัยอยู่ภายในจิตใจของตนมมีความแข็งแข็งกิเลสมันสู้ความแข็งแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้มันเป็นสต์ราวุธที่ทนสมัยที่สุดตั้งแต่สมัยใดมาไม่ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใด เ้ว่องนีตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องปรบาบตามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาหพยายามเป็นเครื่องหนุหนหลังแล <player. S 3> <olog> ้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้ <discs. S 1> เราจะวิธีการใดมาใช้สมัยใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอา,าชนะกับกิเลสเป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมือของเรายากก็เอาพ่อปราบง่ายก็ปราบไม่ถอยจนกระทั่งสัวนละอยู่ภายในจิตใจมันพิษหายตายไปหมด แล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแ้้ะภานิจใจเพราะพี่เด็กตายไปหมดไม่มีอะไรมายุ่งมาควรไม่มีอะไรมากัดมาฉีดมาดูแย่ทำลายแสงสบายอยู่ไหนก็สบายสบายส,ายสุขขั้งมาตะสุขขั้งมาตะอย่างพระมหากระบิท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้ยจนไม่มีเวลาที่จะบันทมกังคือเราดีเพราะเสด็จออกมาตย์ทรงหนดได้ บรรลุธรรมถึงขั้นระอรหันแล้วอยู่ที่ไหนกับสุขขังวตาสุขขังวตาสุขหนอสุขหนอก็สุขละสิไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุ่ยแย่ก่อกวนทางจิตใจโล่งไปด้วยสิด้วยอดด้วยทมโล่งเพด้วยความเริสุดว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งควรจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากกี่เหลสตัณหาอสวะเหลือแต่ใจที่โดยสิ้นล้นล้วนเลกลายเป็นใจที่ว่างไปหมด ว่างทุกข์ว่างความโศกเศร้าโศกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสนียดจำเไยภางจิตใจไม่มีเลยนั่นว่างอย่างนี้<ม>แสนสบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่งการกระทําที่จะเป็นความลําบากยากเย็นเขินใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับกันมากทัสน์อย่างนี้และเหตุใดพุดทธบริษัทเราจะไม่พอใจ ดังที่เราทั้งหลายบำเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลำบากแต่เราก็พอใจทาเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้วว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทำง่ายก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชอวิตนักรบไม่ใช่นักหลบนี่นักหลบ,บมันเป็นอีกอย่างที่อะคอยจะหลบทีอ้อะคอยจะหลบนะแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบมันสู้นี่นี่แหละศาสนาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ พระนิพพานไปแล้กวก็าตามอันในที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงระจากความถูกต้องนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามสัดต,ตามส่วนที่พระองค์เจ้าตรัสไปแล้วว่าสวาคารตกต,ตัดงมกตัดไม่ชอบแล้วนิยายนิกระทำก็เป็นธรรมที่จะน,นำบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเด่นแบบเช่นเดียวกันกับพระเจ้าทรงพระชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแต่ต่างกันเลยนี่เป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในในท่ามกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องในงานมูทธเจ้า เหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อำนวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับาศาสนธรรมท่าน,นาาาาที่ประกาศศาสนาโยงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เราใจที่เราเหมาะสมกับธรรมได้แกใจใครถ้าไม่ได้แก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมเวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดนขอให้สู้เอา้าหัวขาดเถอะคือว่าลุกตะาพโคตรแล้วพระพุทธเจ้าจะกุศลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เอาละจะย่อแปลงปอตัวนงขึ้นเป็นบนรรยากาศเลยไม่ลงเอาละเลยบบรรยากาศไม่มีอะ